ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของไปเหมือนเดิมแพรมาอะไรหัวยิกหัวหยอง โควิดใช่ไหม <laughs> โควิดจ้ะ โควิดร้านทำผมไม่เปิด แพรไปตัดผมไม่ได้ทำเติมสีผมไม่ได้ดูเห็นโคนผมไหม เห็นไหมโอ้โหดำออกมาถึงไหนถึงหนึ่งแล้ว วันนี้จ้ะมีช่างส่วนตัวเด้ จะบอกเลย ย้อมให้พี่มี่ย้อมให้จ้ะวันนี้ ผมงอกก็เพราะผมงอกเนาะ แพรไปซื้อวันนี้แพรไปร้านไอ้นั่นอะร้านค้าเพราะว่าร้านที่มันขายพวกยาย้อมผมอะไรเงี้ยเบลเยียมก็ไม่เปิดจ้ะพี่น้องโอ้ย ดีวันนี้น่ะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่หนึ่งอ้าวมีเฉยว่ะเพก็ดีใจ ก็เลยซื้อมาจ้ะเป็นสีช็อกโกแลตเนาะ ซื้อมา2 อัน กล่องหนึ่งเท่าไหร่ 3-4 ยูโรเนี่ย5 ยูโร10 ยูโรจำไม่ได้ พี่มี่ให้พี่มี่ย้อมให้ นี่มันอันนี้มันดีมี่ดูสะมันเป็นหวีแบบเนี้ย โอ้เธอประชดช่างเว้ยอ่ะช่างมาสวัสดีค่ะกันเด้อ
เอ้า แม่ให้หนูเอาหวีมาหนูก็เอาให้แม่ในนี้
เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าเพราะว่าผมเปียก อ่ะช่างผสมครีมเลยค่ะช่างอ่านก่อนนะคะ ไหนช่างมาสวัสดีค่ะป้าๆนะกันเลย มีว่าผ่าที่คุมคอแม่คือผ่าอะไรล่ะ โอ้
พลาสติก
ช่างนี่ไม่รู้เรื่องเลยวะช่างนี่
ทำเองเหรอ
<laughs> ยังใจเย็น ผมเปียกต้องเอาหวีห่างๆหวีจังหน่อย ยิ่งแค่สระผมแล้วโอ้ แค่สระผมแล้วเด้เมื่อเช้าเนี่ยนะแต่ว่า มันมีครีมนวดเนาะมันมีน้ำมันใส่ผมเนาะแพทก็เลยต้องไปล้างออกจ้ะพี่น้อง อยากไปตัดผมนี่น่ะผมเลยยาวแล้วดูจากโคน เป็นเกือบ10 เซนน่ะพี่น้องดูยาวออกมาแค่เดือน ประมาณ4 อาทิตย์น่ะ ไม่ดีเลย ยาวเร็วก็ไม่ดีผม อุ้ย
Dark
<laughs>
บาร์บีคิว น้ำปลายังไงนะ
แม่ไม่ต้องใส่ในนี่ใช่ไหม ให้แม่ทำ
เดี๋ยว นี่คืออะไรแม่อ่านก่อน
<laughs> ให้รู้แล้ว อันนี้แม่รู้ว่า
เอาแม่ตัดอันนี้
ใส่ใช่ลูกค้าวะ
เอาข้าวดีกว่า
ค่าเรื่องมากนิดเดียวทำแบบไหนวะ นี่ไง สวมหัวเลย นี่ ถุงอะไรเนี่ยมาให้แม่สวมหัวเลยนะ
ถุงกับข้าวช่วงที่แล้วนี่มีอะไรเรื่องเลยนะแม่
นี่ไง3 อันไง ไม่
อันนี้คือแชมพูแม่ต้องใช้หลังจากที่
เอาส
นี่
<laughs> ดูเถอะโควิดเป็นเหตุได้เนี่ยนะ โควิดทำไล่ฉันเกินไปนะโควิด ทำแขนได้ไหม โอ้ไม่จะทำเลย นี่ ทำแขน โอ้โอ้เหมือนใส่เสื้อแต่ว่าใส่ไม่ได้ อ้าวเซ่เฮ้ ดูด้วยว่าใคร นี่ ได้แล้วพี่น้อง
แม่เอามาแค่กล่องเดียวนี่
สองกล่องยังไงอยู่ในครัวด้วยอีกกล่องนึง
พวกนี้ทำไมไม่เอามา
จะวางไว้ก่อนเนาะ
วางไว้ทำไมไกลเห็นแล้วก็ต้องใช่ล่ะ
อันนี้ผมสั่นดิ
จะพอไหมล่ะ
ช่างอย่าใจร้ายหลายช่างก็ได้
เอาแต่ผมแม่มันหนาเนาะ ผมมึงไม่กวาดนี่นะ
ฮะ Jawel. Alles op, nog niet genoeg.
เพราะ Oma hat mir ist das.
Eén stuk, maar die gaat niet één stuk bestaan, wa. Je weet dat, hè.
Yeah, I ordered XXL.
Hm?
But I will order large one.
ช่างเอาช่างก็ให้ป้าปันนะดูทำอะไรว่าช่างทำอะไรอยู่เนี่ย
เอานี่ใส่ขวด
เขย่าไหมแม่เขย่าให้แม่ชอบแม่ทำเป็น ดูเสื้อเทรนใหม่นะ อีโควิดเอ้ยมึงจำไว้เลยนะ
แม่ไปด่า เดี๋ยวเขาจะไม่หายไป
เธอทำกับฉันได้นะโควิด อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตเนาะเบอร์ อะไร 3.4
Cheese.
นะ
ชี้จน
Cheese.
ไม่รู้คือกันเจเดนหายไป
ใช่มันขี่นั่นไปแล้วนี่
สกูตเตอร์เมื่อกี้สกูตเตอร์ไอ้สเต็ปมันไอ้นั่น แบตเตอรี่หมด มันจูงมาจากแคสเซลนะ
โอ้โห
มันจูงมาจากแคสเซลนั่นน่ะ
ไม่ถุงมือเหรอ
นั่นเด๋
อ๋ออ๋อ
งั้นก็ไปเอาของเราอยู่ในตู้
เขาไม่ได้ให้ถุงมือมา
ไม่ให้ไปเอาอยู่ในตู้อยู่ตู้ข้างนอกน่ะตู้นั่นน่ะ ตู้เก็บอุปกรณ์ทำงานแม่ เขย่าเขย่า ยากเนาะโควิดเขาไม่ให้ ปรับแพงดาพี่น้องเอ้ยกว่าจะเรียกช่างมาน่ะ ช่างที่ยังแบบแอบทำงานก็มีนะ ที่แบบว่า ขอมาทำให้อยู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคน
Cheese?
แต่ว่าถ้าจับได้น่ะ
Cheese or cheese?
คนเรียกอะโดน400เนาะแต่ตัวช่างอะโดน4,000จ้ะ ยูโรนะ ก็เลยไม่กล้าไม่เสี่ยงดีกว่าจ้ะ400ยูโรเว้ย อ่ะ เอาผมแม่ขึ้นก่อน
ยัง
ไม่มีที่คีบเลยแม่ ที่คีบผมอ่ะ
แม่มันยังขาวอยู่เลย ข้างล่างน่ะ
โอ้ เอามันมีที่หนีบผมอ่ะ
เอาที่หนีบผมมา
อยู่ ก็ไปเอามาเสกให้มันลงเสกให้มันลงมา คอยดูว่าแปลว่าจะสวยจะรอดูไหมมี่ลงน้ำยาเนี่ยทุกคน
One cheese bread, yeah.
มี garlic bread ไหม มี chicken ไหม
Chicken buffalo wing or kicking chicken.
ฮะ ป๋ากำลังสั่งอาหารเย็น
Ah, grilled marinated chicken wing
ป๋ากำลังสั่งอาหารเย็นพี่น้อง
or chicken breast.
ดีหรือยังเนี่ย
มีแล้ว
Chili sauce or barbecue sauce
โอ้เอ็ก อะ
with the chicken wing.
No no more barbecue
Barbecue.
คนจะจ่ายได้สั่งกันเยอะเลยนะ
เอาแม่จะกินแค่นี้เลยเดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จแล้วไปหุงข้าวแม่หนึ่งเดือน
ทำผมยังไม่พอต้องมาหุงข้าวอีก
พี่มี่เป็นคน ถูกต้องพี่มี่เป็นคนจ่ายเด้อาหารเย็นมื้อนี้นะเป็นเพราะว่าวันที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นวันแม่ แม่สั่งอะไรก็ได้หมดแล้วนางบอกว่าจะให้แม่ ซื้ออะไรให้ ดีแม่อยากได้อะไรแม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่อยากได้อะไรเพราะว่าเดือนนี้แม่ชอบเมื่อไรแล้วเนาะ ก็เลย
I only have cheese.
โอ้ไม่ต้องสั่งให้กูดอก เอ็กมุตันเอ็กมุเน็ก ไม่เคยมีอะไรดอก I ไม่กิน I ไม่กินพิซซ่า something somewhere else you know that
Vraag maar gewoon, hè.
นี่ you know that too how long you stay with me already ช่าง ก็เลยให้นางจ่ายเย็นนิ่ง
ใส่ทำไมล่ะเก็บไว้ไม่โอ้ย
<laughs> ทำไงล่ะ <laughs> เอาอันนั้นมาไป
ใส่เพื่ออะไรเนี่ยนะ
<laughs> เอามาถือเอา นี่ไงปิดได้ไหมล่ะ เอานั่นมา ม้วนแม่ก็ได้ไป
Ik moet maar niet voor ons vandaag bestellen als je dat wil weten. Ja.
มันเหลือแค่นี้
เอาหมุนหมุนเพราะรอบคอแม่ก็พอนะ
มันเหลือแค่นี้
โอ้ย เอาไปแบบนี้แหละไม่เป็นไรดอก
ใส่ เดี๋ยวลองดูก่อน
เอาแค่ตรงคอแม่
Eenmaal pizza barbecue chicken XXL.
เออดีแหละ
Eén keer pizza cream
ช่างเถอะมันก็
cheese medium.
สีมันก็ออก
แม่นไหมน่ะแม่ไม่งั้นต้อง
Eén keer pepperoni.
ไม่ใช่แล้วแหละ
ทาครีมก่อนไหม โควิด
Ja.
จำไว้นะอีโควิดนะ
อืม
เพราะบ้านเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยกับการเสริมสวยพี่น้องเพราะว่า ปกติก็ไปร้านกันอยู่แล้ว ก็เลยจะลำบากนิดนึง
Dat zal het zijn.
ให้ชั่วนะเธอ
Barbecue chicken is XXL, hè?
ครั้งที่แล้วหนูก็ทำแบบนี้
Even Hoogveld 60 in België. Ik zal met kaart betalen. Ja. Ja.
เดี๋ยวให้พี่มี่ทำก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูตอน อันนี้ตอนที่ ทั่วหัวแล้วเนาะทุกคนมันจะนานเกินไป
Oké, prima. Bedankt, hè. Dag.
ช่างไหนแล้วช่าง
ครึ่งนึงแล้ว
แม่จะสวยใช่ไหมคะ
ไม่ สวยสวยอยู่แล้ว
ช่างธรรมะทะแมงดีดีคือ หมดน้ำยาไปกี่ขวดละ
หนึ่ง
ขวดที่หนึ่งหมดยัง
ยัง
จะพอไหมในหัวแม่นี่ โอเค ใส่ไปให้ชุ่มๆเลยงั้นเอาให้หมดสองขวด
ใส่
นี่น่ะ
โหแม่นั่นเขามีใครเห็นหรอก
มาเห็นเองแม่เนี่ยเดี๋ยวเห็น
Niet cash maar. Ik vergeet het misschien.
ไอ้ค่ะโอ้โห
Ja?
Ja.
€40.
Ja. แต่ช่างต้องไปก่อนนะคะ
นี่น่ะตรงนี้ก็ยังไม่มีเลยเนี่ย เจียว
Mia chocolate.
อู้ปากดี นี่เสร็จแล้วทุกคน แล้วเราต้องเติมตรงลูกผมนิดนึง เลอะเดี๋ยวค่อยไปเอาโทนเนอร์เช็ดออกนะ และตอนนี้ก็ทิ้งไว้ กี่นาทีคะช่าง เลอะถึงนี่เลยค่ะพี่น้อง
30 Minuten.
ครึ่งชั่วโมง โอเค เดี๋ยวรอไปล้างให้เรียบร้อยแล้วเอามาให้ดูตอนเซ็ตว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเนาะว่ามันจะเป็นไม่ช็อกโกแลตนี่หรือมันจะเป็นอย่างอื่น
ว่าจะเป็นสีดำ
มันก็จะเป็น dark dark ไง เพราะว่าผมแม่มันไม่นี่มาก นั่นแหละเดี๋ยวมาดูตอนจบ เรียบร้อยทุกคน เสร็จแล้ว สีเสมอดีจ้ะ ช่างมีมี่เป็นคนจัดการ เห็นไหม สีดีจ้ะ ถือว่าผ่านไปได้ อีกจนกว่าร้านจะเปิดเนาะ เพราะว่าเพชรทนดูสภาพหัวเจ้าของไม่ไหวแล้วจ้ะเพราะว่าโคนมันยาวแล้วก็สีมันก็ออกเนาะหัวแบบว่าทุเรศทุลัง ตอนนี้ก็โอเคดีขึ้น เน่ดู ที่พยายามเป็นสีช็อกโกแลตเนาะเรามาโดนกับผมสีออกทองทองเหลืองมันก็เลยแบบว่า ได้จ้ะเข้มออกแดดมันก็จะเป็นแบบว่าสีน้ำตาลนิดจ้ะซึ่งโอเคแล้วผมเพชรก็นุ่มดีจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ ไปแหละพี่น้องใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวาใครไม่ชอบก็ผ่านไปจ้ะไปแหละ bye bye กับสีผมสวยๆระหว่างช่วงโควิดก็ต้องช่วยตัวเองไปก่อนจ้ะไม่งั้นหัวเน่าหัวเละแน่นอน ไปแหละ bye bye สวัสดีค่ะ